วางใจเถอะ ต่อไปเจ้าต้องขอบใจข้า โอกาสที่ดี โอ้ <laughs> เป็นแบบนี้นี่เอง ดูท่าเจ้าน่าจะเป็นนักฆ่าที่สำนักหลิงฮวาส่งมาสินะ บาดแผลนี้เจ้าได้มาจากที่ใด ทำไม เจ้าคิดว่าข้าคือพี่ชายของเจ้าที่พลัดพรากจากกันไปนานหลายปีคนนั้นหรือไง แต่ว่าเหตุใดถึงได้คล้ายคลึงกันเพียงนี้ ส่วนตูอ้าน หรือว่าจริงๆแล้วเจ้าคือส่วน อ้อ ข้าคิดถึงท่านจะตายอยู่แล้วท่านพี่ชายสุดที่รัก จริงหรือ เจ้าที่คนก็มิใช่ปีศาจก็ไม่เชิงแบบนี้ ข้ากลับหวังให้เจ้าตายไปซะมากกว่าเออ โอ้โอ้ โอ้ อย่าห่วงเลยข้ายังไม่ฆ่าเจ้าตอนนี้หรอก เพราะต่อไปเจ้ามีประโยชน์ให้ข้าใช้งานอีกมากมาย เมืองเดสู้ หน้าที่พักหัวหน้าเผ่าปีศาจ นายท่านกำชับมาห้ามให้ท่านเข้าเมืองโดยเด็ดขาด ข้าเพียงต้องการเข้าไปตามหาคนเท่านั้น นายท่านกล่าวไว้ว่า ท่านคิดเสียว่าคนผู้นั้นตายจากไปแล้ว เจ้า คุณหนูหยานเฉินหากข้าเป็นท่านข้าจะเชื่อฟังและทำตามคำเตือน ทำไม เจ้าอยากจะลงไม้ลงมือกับข้า ดีมาก ทางนี้เป็นตัวเลือกของเจ้า ฝากเจ้าไปบอกส่วนเหอด้วยว่าเรื่องที่ข้าจะทำ ไม่มีใคร เคยมาขัดขวางข้าได้ เรื่องที่ข้าจะทำไม่เคยมีใครมาขัดขวางข้าได้ แล้วอย่างไร ก็ประมาณนี้แหละข้าไปก่อนนะ ดูเหมือนว่าสู้กันซึ่งซึ่งหน้าคงไม่รอดนะศิษย์น้อง เจ้าว่าจะทำอย่างไรดี ถ้ามีแผนการดีๆแล้วคอยดูเถอะ นี่ก็คือสิ่งที่เจ้าเรียกว่าแผนการดีๆงั้นนะ ในเมื่อพวกเขาไม่ยอมให้เราเข้าไปทางประตูหลัก พวกเราก็แอบเข้าไปช่วยคนยังไงล่ะ ข้าคือคนโง่ เจ้าคิดว่านั่นมันคือบ้านเจ้าหรือไง นั่นมันตำหนักจอมมารนะ อย่าโทษท่านอาจารย์เลย เรามาลองคิดกันดูก่อนดีกว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีนะ ตันต้านกล่าวได้ถูกต้อง จะมีวิธีการอันใดอีกเล่ายามเนี้ยสิ่งสำคัญสุดก็คือการช่วยตูอ้านออกมาให้ได้ ฟังข้าก่อน ฟังข้าก่อน ตอนนี้พวกเราถูกขังไว้นอกประตู คำนวณจากปริมาณยาที่ใช้ยามนี้ ตูอ้านน่าจะเปลี่ยนกับร่างเดิมแล้วถ้าไม่เป็นอันใดก็คงจะดีนะ ฟังข้าก่อน ฟังข้าก่อน หากเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วแล้วก็ ฉากสวยงามเกินไปจนไม่กล้าเชื่อ ข้าบอกแล้วไงล่ะว่าข้ามีวิธี วิธีของเจ้าโอ้มันเหลวไหลทั้งเพ หากเข้าไปได้ง่ายขนาดนั้นพวกเราจะมาคิดหาวิธีให้ปวดหัวทำไมอะ ข้าคิดว่า อาจจะได้ผลก็ได้นะ ปกติแล้วซวนเหอไม่น่าปฏิเสธคำขอของท่านอาจารย์ ยามนี้ซวนเหอออกคำสั่งเช่นนี้มาต้องเป็นเพราะว่าตำหนักจอมมารเกิดเรื่องอันใดขึ้นเป็นแน่ บางทีที่พวกเราแอบเข้าไปอาจจะไม่ถูกสังเกตเห็นก็ได้ ถ้าว่า ข้าเป็นห่วงร่างกายของอาจารย์ วางใจเถอะข้าไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอก แต่อาจารย์ท่าน เราตกลงกันไว้แล้วไม่ใช่หรือว่า พวกเราจะต้องไปสั่งสอนนักพจน์หญิงที่เคยรังแกเจ้านะ วางใจเถอะอาจารย์เป็นคนรักษาสัญญานะ ข้ารู้ คุกใต้ดินลึก พอใจหรือยัง นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของข้า เจ้าอย่าแส่ให้เข้าเรื่องนะ ข้าได้ให้คนติดต่อกับนิกายโคฮุตะตามแผนของเจ้าแล้ว ต่อไปให้คนที่คิดว่าตนเองเป็นพรรคคุณธรรมชื่อดังกลายเป็นหินรองเท้าของพวกเรา แต่จะว่าไปแล้วเจ้านี่ก็ช่างบ้าบิ่นเหมือนกันนะ เพื่อนักพจน์หญิงเพียงคนเดียว แต่เจ้าถึงต้องลงมือกับนิกายฮวาหลินทั้งนิกายถึงขนาดลงมือกับฝ่ายธรรมะทั้งฝ่ายแบบนี้ อืมก็จริง ข้าพอๆกับเจ้านั่นแหละ มิเช่นนั้นเจ้าคงไม่เลือกข้าหรอก งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยเถอะ เพื่อความบ้าบิ่นของพวกเรา ตำหนักจอมมาร จริงๆเลยตกใจหมดอะ ต้องโทษที่ฝ่ายธรรมะอะไรนั่นนะที่จะมาวันนี้ทำให้ข้าต้องทำงานล่วงเวลาเซ็งชะมัดเลย หยานฉินอาจารย์ฉิน คนกระจอกเช่นเจ้าเหตุใดจึงได้เป็นอาจารย์คนอื่นได้กันนะ คนทั้งหลายคนมีแค่เจ้าส่งเสียงอยู่คนเดียว ไม่เหมือนมู่หยุนของข้าที่ฉลาดปราดเปรื่อง รีบจำแรงกายแก้สถานการณ์เอาไว้ไม่เหมือนคนบางคน ตันตันปล่อยข้านะให้ข้าลองจับเขาโยนลงไปดูสักทีจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่ห่วยแตก ศิษย์พี่ทั้งสองหยุดทะเลาะกันได้แล้วฉวยโอกาสช่วงที่พวกมันไม่รู้ตัวช่วยคนจะดีกว่า แต่ว่าเขาจะขังซวนตู่อ้านไว้ที่ไหนกันนะ ได้ยินว่าพวกมันบอกว่าฝ่ายธรรมะจะมาที่นี่ยังไงก็คงให้เขาปรากฏกายต่อหน้าทุกคนไม่ได้หรอก อย่างนั้นก็ได้จะขังไว้ที่คุกใต้ดินสินะ แต่ถ้าอยู่ดีๆเราไปคุกใต้ดินแบบนี้คงต้องถูกพบเข้าแน่ๆ เอ๊ะ ที่นี่ทำไมมีเด็กอยู่ด้วยล่ะ เด็กคนนั้นดูไม่เหมือนเป็นคนของเผ่าพันธุ์ปีศาจเลยนะ ทำไงดีอ่ะพวกเราตามไปไหม พูดจริงๆนะบางทีมันอาจจะเป็นกับดักก็ได้อะ ยังไงก็อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต่อไปก็ไม่มีอันใดดีขึ้นแม้เป็นกับดักก็ต้องลองเหยียบดูสักตั้ง พวกเราลองตามไปเถอะ นี่คือตำหนักใหญ่ทำไมถึงมาที่นี่กันล่ะ นี่มันอะไรกันแน่ ถึงแม้จะมีคนนำทางแต่การที่ในตำหนักไม่มีเวรยามอยู่เลยสักคนนี่มันก็ มันไม่แปลกไปหน่อยเลย ข้างหน้า ภาพวาดอะ ทำไมมีภาพวาดฝ่ายธรรมะอยู่ที่นี่ หรือว่าจะเป็นเหมือนที่พี่ใหญ่สื่อบอก นี่มันอะไร นี่คืออะไรกระดาษวาดภาพ ท่านอาจารย์ ทุกคนที่นี่คือที่ไหน และมันเกิดอะไร อันใดขึ้น เราน่าจะถูกฉากกั้นนั้นดูดเข้ามาในดินแดนแปลกประหลาด แต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ ทุกคนดูสิตรงนู้นคือทางออกแล้ว เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้เหตุใด ดีอีซื่อจึงได้ทำเรื่องเช่นนี้ อาจจะเป็นเพราะชีวิตของอาตมาถูกกำหนดมาให้เจอเคราะห์กรรมเช่นนี้ เหตุใดเหตุใดท่านจึงได้สงบเพียงนี้ นิกายฮวาหลินของท่านถูกข้าล่างมาเกี่ยวพันจนทำให้ถูกจอมมารทำลายลงนะ นี่อาจเป็นเพราะเวรกรรมของอาตมา และนิกายของอาตมาเอง นี่ท่าน ท่านไม่มีความคิดเห็นอันใดเลยหรือ ความคิดเหรอ สิ่งที่อาตมาได้ยินยามนี้มีเพียงแค่ ตามหาเพื่อน คนที่ช่วยชีวิตอาตมาแล้วกล่าวคำว่าขอบคุณเขาสักคำ ศิษย์พี่นั่นมัน อืมอืม ท่านนั้นที่พวกเราเคยพบเจอเมื่อหลายปีก่อน นักบวชมิงเฉิน เหตุใดนักบวชหมิงเฉินจึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ไต้ซือ ดูเหมือนว่ากรรมของอาตมาจะผูกเชื่อมเข้าไว้กับโยมนะ เช่นนั้นท่านไต้ซือข้าน้อยขอตัวก่อนนะเจ้าคะโยมจะไปแห่งใด ข้าน้อยกลับไปที่นิกายฮวาหลิน ข้าน้อยมิอาจทนเห็นคนรักเดินทางผิดซ้ำซากได้ นักพจน์หญิง การกวาดล้างนิกายมารภาพวาดที่หลงเหลืออยู่ที่ตำหนักจอมมารนี่หรือว่าจะเป็น หรือว่าที่นี่อาจจะเป็นความทรงจำของนักพจน์หญิงที่รักใคร่ กับที่อีซื้อที่สือเฉิงลานเคยกล่าวเอาไว้ เจ้ากล่าวว่าที่นี่คือความทรงจำเป็นไปได้อย่างไรข้าไม่เคยได้ยินว่ามีคาถาอาคมเช่นนี้มาก่อน อย่างไรก็เป็นถึงเผ่าพันธุ์ปีศาจหากจะมีอาคมชั่วร้ายดูดความทรงจำของผู้อื่นก็มิเห็นเป็นเรื่องแปลกเลย คาถานะ นี่มันเป็นเครื่องโปรเจคเตอร์ดีๆเลยนี่นะฮะ ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ต้องโฟกัสกับการหาวิธีทำอย่างไรจึงจะช่วย เสี่ยวชวนจือออกมาให้ได้จึงจะถูก อะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นกันใดกันแน่ สิบห้านาทีก่อน เผ่าพันธุ์ปีศาจของพวกเจ้า น่าสนใจเสียจริงนะ มักนัดพบ ในสถานที่แปลกๆเช่นนี้เสมอ ยังไงซะข้าไม่เหมือนเจ้าข้าสามารถโดนแสงได้นะ ของที่ข้าต้องการล่ะ ของที่ข้าต้องการเจ้าอาจจะไม่ได้เอามาก็ได้ งั้นเจ้ามาที่นี่ทำไมมาเยี่ยมชมสถานที่หรืออย่างไร ให้โอกาสข้าสักคราว ให้โอกาสเจ้าอย่างไร ข้าอยากจะเป็นสตรีของจอมมารที่สามารถรวบรวมเอาโลกเซียนเข้าไว้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ สตรีที่เจ้ากำลังเล่น เจ้า ไอ้ยาสมแล้วที่เป็นจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ หากรู้ตัวช้ากว่านี้สักนิดก็ไม่ต้องเจ็บปวดเช่นนี้แล้ว แต่ท่านช่างแตกต่างจากข่าวโคมลอยภายนอก ที่กล่าวหาว่าท่านมัก มักมากชมชอบสาวงามอยู่มากเหมือนกันนะ อย่าคิดว่าแผลเพียงเล็กน้อยนี้จะทำอะไรข้าได้ ก็ใช่นะสิ แผลเล็กๆ ไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้อยู่แล้ว น่าชังนะนี่เจ้าใช้พิษหรือ ได้โปรดเรียกมันว่ายาระงับประสาทจะดีกว่า ข้าไม่ใช่คนไร้อารยธรรม เข่นฆ่าโลมรันซึ่งซึ่งหน้าเช่นพวกเจ้า ยาระงับประสาทนี่เจ้าอยากจะให้ข้าไร้สติหรือนี่ <laughs> คิดใคร่ควรวางแผนเสียอย่างแยบยลคิดไม่ถึงว่าสตรีผู้นี้จะทำลายแผนการของข้า งั้นเจ้าเตรียมตัวพร้อมที่จะทักทายกับจอมมารตัวจริงแล้วหรือยัง <laughs> ผ่านไปเป็นร้อยปี พวกเจ้าฝ่ายธรรมะก็ยังชอบใช้วิธีการที่ต่ำช้าเช่นนี้ เจ้าเป็นผู้ใด เจ้ามิใช่ซวนเหอนี่ ข้าคือเจ้าของที่แท้จริงของเมืองเย่ซู่นามว่าตี้ซื่ออย่างไรนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ตี้เซอร์จะเป็นไปได้อย่างไรไม่ใช่ว่าเจ้าตายไปตั้งแต่ร้อยปีก่อนแล้วหรือ เป็นจริงเป็นเท็จเจ้าสัมผัสมันสักครั้งย่อมรู้แจ้งด้วยตนเอง คิดไม่ถึงว่าจะมีคนที่มีชีวิตอยู่ยอมให้คนตายสิงร่าง รสนิยมของเจ้าช่างน่ารังเกียจเสียจริง ดูเหมือนฝ่ายธรรมะก็มีคนมีฝีมือพอใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่า เมื่อเทียบกับพวกที่ข้ากวาดล้างไปเมื่อร้อยปีก่อน ก็ยังมีฝีมือห่างชั้นไกลกันนะ ตั้งแก่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว คนที่ถูกเจ้าเข่นฆ่าไปเป็นแค่นิกายกระจอกกระจอก ไม่มีความสามารถใดเท่านั้นแหละ จะมาเปรียบเทียบกับพวกเราพรรคนิกายโฮคุตะได้อย่างไร ดังนั้นข้าจึงไม่นิยมชมชอบการเข่นฆ่าซึ่งซึ่งหน้าอย่างไรนะ เออ เสร็จแล้ว เจ้าปีศาจนี่ ทำไมไม่ลงมือต่อแล้วหรือ อันดับหนึ่งของนิกายคงไม่ได้มีความสามารถเพียงเท่านี้หรอก เฮ้เฮ้เฮ้ อ้า ยังเกิดอันใดขึ้นกันแน่ อ้า จริงๆเลยนี่มันที่ใดกันเนี่ย นี่พวกเราถูกโยนมาที่ใดกัน ทุกคนทั้งนั้น ตู่อ้าน ตู่อ้านจะเป็นอย่างไรบ้างเหตุใดเจ้ามาอยู่ที่นี่ ข้าเองไม่รู้เหมือนกัน คงเป็นเพราะว่าซวนเหอไม่อยากให้ใครเห็นข้าละมั้ง แต่ว่านะ เหตุใดที่นี่มีก้อนน้ำแข็งสองก้อน หรือว่าเป็นห้องเก็บสมบัติอย่างนั้นเหรอ นี่มันอันใดกันน่ะ เหตุใด นักพจน์หญิงที่เราเห็นเมื่อครู่จึงมาอยู่ที่นี่ ศิษย์พี่อย่าเพิ่งไปสนใจอันใดมาก พวกเรารีบหนีออกไปก่อนจะดีกว่า วงเวทเคลื่อนย้ายเปิดออก ท่านอาจารย์ ท่านเป็นอันใดไป หรือจะเป็นเพราะคาถาก่อนหน้านี้ มะ ไม่เป็นไรพวกเรารีบไปกันเถอะ แต่ว่า เมื่อเหวินนั่วเหตุใดนางจึงมาอยู่ที่นี่ สมกับที่เป็นอันดับหนึ่งของนิกาย มีความสามารถมิน้อย ทว่าทุกอย่างควรจบลงได้แล้ว